สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งในหัวข้อคอนเทนต์ที่ว่ามาดูความสัมพันธ์ของคุณ แบบรวมๆความสัมพันธ์ในความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อไปมาดูกัน ดูความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้ว่าความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้าง เหมือนคุณเจอความสัมพันธ์ของคุณอะเหมือนคุณเจอกับคนที่แบบค่อนข้างรักอิสระ บางคนอาจจะให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้เนาะก่อนหน้านี้เขาเหมือนแบบมามาให้หายอะ ไปไปกลับกลับแบบเนี้ยไม่ได้แบบ เหมือนความรู้สึกของคุณคุณรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ค่อยได้แบบจริงจังเท่าไหร่ในความสัมพันธ์ เนี่ยประมาณว่าแบบเขาคิดที่อยากมาหาคุณก็มาแบบไม่อยากมาก็ไม่มาอะไรแบบมามาไปไปแบบมาเร็วไปเร็วแบบเนี้ย บางคนก็อาจแบบ คบกันได้ไม่นานก็ มีปัญหาทำให้จบความสัมพันธ์กันแบบรวดเร็ว ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ของคุณนะ เป็นการที่แบบว่า เหมือนเป็นการตัดสินใจของเขาแล้วแหละว่าเขาแบบ เหมือนอยู่ดีๆเขาก็ หยุดความสัมพันธ์ไปแบบเนี้ย อยู่ดีๆก็หายไปอยู่ดีๆก็เงียบไปหรือบางคนก็แบบทะเลาะกันแบบรุนแรงมีบางคนก็มีปัญหากันแบบก่อนหน้านี้มาสักระยะหนึ่งแล้วก็ทำให้ต้องแบบต้องจบกันไป แต่คุณก็แบบ เหมือนคุณก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะมีคนแบบ เข้ามาแบบ มาในชีวิตคุณเยอะอะไรแบบนี้คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนเก่งอะ สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่อบอุ่น ทำงานหาเงินเก่ง อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณอะค่อนข้างเยอะแต่หมายถึงว่าคุณอะ เหมือนแบบถ้าความรู้สึกของคุณอะควรคุณแบบ รักและชอบคนคนนี้มากสุดแบบคนที่หายไปคนที่คุณรออยู่เนี่ย เหมือนใครบางคนแบบคุณอาจจะเจอกับรักสามเศร้าเนาะ รักสามเศร้ารักสามคนอะไรแบบเนี้ย เป็นรักสามเศร้าเหมือนเขาแบบอาจจะแบบไปมีคนอื่นก็ได้เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยเป็นคนที่รักสนุกยังเจ้าชู้อยู่ แต่คุณก็ยังรอคอยเขานะยังไม่สามารถลืมเขาได้คุณก็ยังรอคอยเขาอยู่ตลอดน่ะ ยังตัดใจจากเขาไม่ได้ คุณก็นิ่งเหมือนกันแหละ แต่ในความนิ่งของคุณอะในใจลึกๆคุณก็ยังเฝ้ารอคอยให้เขากลับมาอยู่ อาจจะเคยแบบ คิดแบบถึงขั้นแบบอยากเป็นครอบครัวด้วยกันมีการวางแผนด้วยกันในบางคนนะหรือว่าคุณอาจจะเจอคนแบบที่มีครอบครัวแล้วก็ได้ เหมือนณตอนเนี้ย ต่างฝ่ายต่างอยู่ในมุมของตัวเอง เขาอาจจะอยู่ในมุมของเขาจุดของเขามีความสุขในของเขาคุณก็ อยู่ในจุดของคุณ แล้วก็มีเสน่ห์ด้วยคุณอะมีคนเข้ามาเยอะด้วย เข้ามาให้เลือกเยอะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณแบบต่อไปจะเป็นยังไง เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ แล้วความสัมพันธ์ของคุณอะจะจบลงยังไง เหมือนเขาก็ยังแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะ ถ้าใครที่แบบ โซเชียลยังไม่ถูกบล็อกยังไม่อะไรแบบนี้เขาก็อาจจะส่องคุณ เขายังส่องคุณอยู่ เขาอาจจะนิ่งเงียบแต่ว่าเขาก็ยังแอบมองแอบส่องคุณอยู่ตลอดแหละเขายังไม่ลืมคุณหรอก เนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณแบบอาจจะมีปัญหากัน ปัญหาคิดมากเครียดกังวลในความสัมพันธ์อ่ะ เขาก็เลยยังแบบยังไม่แบบยังไงล่ะยังไม่กลับมา ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงต่อไปเขาก็เลยได้แต่แอบมองแอบส่องก่อน เพราะว่าบางคนอ่ะอาจจะมีการทะเลาะกันแบบ รุนแรงก็ได้ ทะเลาะกันแบบตัดขาดกันไปเลยคิดจะตัดขาดไปเลยแต่พอได้อยู่คนเดียวก็เหมือน รู้สึกนึกถึงกันยังขาดแบบขาดกันไม่ได้อะใจในใจลึกๆอ่ะ แต่ว่ามันก็เหมือนว่า ความสัมพันธ์อ่ะค่อนข้างจะมีปัญหานะแต่เหมือนว่าเขาก็จะไม่ยอมแพ้แหละ เหมือนจะต่างฝ่ายต่างแบบสู้กับปัญหาเนี้ย ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแพ้แล้วความสัมพันธ์น่ะจะเป็นยังไงต่อเขาแบบ เขามีโอกาสจะกลับมาไหม เขาก็ยังรักคุณนะถามว่าเขายังรักคุณไหมเขาก็รักคุณอ่ะ คุณยังแบบ คือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาอ่ะ ยังรักเสมอแหละ เหมือนรอเวลาหาวิธีรอโอกาสคิดทบทวนก่อนว่าจะเอายังไงต่อไป คิดนู่นคิดนี่คิดแบบสารพัดแต่เขาเป็นคนเก่งนะเขาแล้วเขาก็แบบ หาวิธีเข้ามาเอง ตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนอะไรเขาก็เลยต้องรอก่อน ยังไม่แน่นอนในความรู้สึกของตัวเองยังคิดมากคิดเยอะมีความกังวลหลายอย่างอยู่ในความรู้สึกของเขา แต่ว่าเขาก็มีการวางแผนไว้แล้วแหละว่าจะเอายังไงต่อไปถ้าเข้ามาจะ เข้ามาหาคุณยังไงจะทำแบบไหนดี จะเข้ามายื่นข้อเสนอมาแบบขอโอกาสคุณแบบไหน แต่มันเหมือนแบบเหมือนเขาเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากคิดไปเองอ่ะ ไม่มีแบบเขาคิดไปเองเลยบางทีมันไม่มีอะไรมากหรอกเขาอึดอัดไปเองคิดไปเองที่เขายังไม่มาเพราะเขาแบบคิดเองมากกว่า แต่มีโอกาสจะได้เริ่มต้นใหม่กันแน่นอนเป็นการเริ่มต้นที่ดีแบบเปิดเผยตัวตนเปิดเผยความรู้สึกทั้งหมดที่มีต่อกันและกันให้กันรู้อ่ะเป็นการเริ่มต้นที่ดีเหมือนมีข้อตกลงกันได้เข้ามาแบบเคลียร์ปัญหากันได้ แล้วก็เป็นรักที่มั่นคงรักที่ดีด้วย เป็นความรักที่ ดีมั่นคงขึ้นช่วยเหลือซึ่งกันและกันดี ความรู้สึกที่มีให้กันก็ยังมั่นคงอยู่ เนี่ย มันจะมีการเลื่อนแบบเลื่อนสถานะ เลื่อนสถานะในความสัมพันธ์ ไปอีกระดับหนึ่ง เป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์เนี่ยไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีความสุขสมหวังแน่นอน กลับมาครั้งเนี้ยดีแน่นอน ความสัมพันธ์ของคุณเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเป็นการเริ่มต้นที่มั่นคงและประสบความสำเร็จด้วยไม่ว่าคุณหวังอะไรเอาไว้มันก็จะแบบเป็นไปตามในที่คุณหวังอะ แต่ว่าเหมือนเขาแบบที่เขายังไม่มาก็เพราะว่าเขารู้สึกอึดอัดแล้วเขาก็คิดมากคิดเยอะคิดไปเองยังจมอยู่กับจุดนั้นอยู่ ยังอยู่จุดของเขาอะยังไม่กล้าที่จะออกไปไหนยังไม่กล้าที่จะทำอะไรอะ ค่อนข้างจะคิดมากๆแต่ว่าเดี๋ยวพอเขาคิดได้ปุ๊บเขาอยากมาเนี่ยมันจะมีโอกาสที่แบบ มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้นและประสบความสำเร็จมีโอกาสเลื่อนขั้น เลื่อน สถานะความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ค่ะ